สวัสดีค่ะเพื่อโลกเพื่อเราเช้าวันนี้กับดิฉันจารุวรรณ จันจินดาค่ะ คุณผู้ชมเชื่อเลยไหมคะว่าสารเซนโทนในเปลือกมังคุดที่เหลือจากการรับประทานแล้วมีประโยชน์ทางการแพทย์อย่างมากมายเลยค่ะ โดยคณาจารย์จากวิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้นำสารสกัดดังกล่าวมาต่อยอดด้วยการนำมาเป็นส่วนผสม ในการผลิตแผ่นกรองอากาศ หน้ากากอนามัย วัตถุปิดแผล หรือแผ่นปิดสิว เนื่องจากสารแซนโทนมีสรรพคุณที่มีฤทธิ์เป็นสารยับยั้งอนุมูลอิสระ ต้านมะเร็งและเนื้องอก ต้านไวรัส รักษาโรคความจำเสื่อม ช่วยลดความอ้วน มีฤทธิ์ต้านปรสิต และที่สำคัญมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียด้วย วัตถุปิดแผลหรือที่รู้จักกันว่าพลาสเตอร์ ที่ทำจากสารสกัดแซนโทนในเปลือกมังคุด จึงสามารถช่วยย่นระยะเวลารักษาแผลสด ได้ไวกว่าพลาสเตอร์รักษาแผลทั่วไป ซึ่งขณะนี้สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปแล้ว นอกจากนี้สารแซนโทนยังถูกนำมาเคลือบเป็นส่วนผสมในการผลิตหน้ากากอนามัย เนื่องจากมีคุณสมบัติในการต้านแบคทีเรีย เชื้อรา และสามารถยับยั้งเชื้อไวรัสได้ดี ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของหน้ากากอนามัย เพราะนอกจากการกรองยังสามารถฆ่าเชื้อโรคได้หลายชนิด ส่งผลต่อการยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรคทำได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังได้รับการทดสอบมาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่เนลสันแลบประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสามารถกรองเชื้อโรคได้ถึง 97.8% และยังฆ่าเชื้อวัณโรค ชนิดดื้อยาและแบคทีเรียได้อีกหลายชนิด โดยงานวิจัยชิ้นนี้นอกจากจะเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรแล้ว ยังช่วยยกระดับมาตรฐานคุณภาพผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ของไทยได้อีกด้วยค่ะ เพื่อโลกเพื่อเราเช้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ